เวลาเราเห็นคนใกล้ตัวเราทุกข์ใจเพื่อนเราเศร้าหมองบางคนก็ไม่รู้จะปลอบใจเพื่อนยังไงนะแต่จริงๆแล้วมันมีนะมันมีดิฉันไปอ่านเจอใน A Day Bulletin มานะแล้วก็คำบางคำก็เป็นคำที่ดิฉันก็ใช้อยู่จริง อย่างแรกเลยก็คือ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ แต่มันคือเรื่องจริงนะ ตอนนี้เราอาจจะคิดว่าโอ๊ย เรื่องอะไรก็ไม่รู้โอ๊ยเศร้าโอ๊ยเครียดนั่นนี่นั่นนี่นี่บอกเพื่อนไปเลยเชื่อสิว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ อ่ะสองคือ ถ้าเพื่อนอกหัก บอกเลยอันนี้พูดจากใจนะเรารู้สึกเรารู้เลยว่าเฮ้ย แกเป็นคนดี ฉันเชื่อว่าแกต้องเจอคนที่ดีกว่านี้ เอาจริงเรารู้จักเพื่อนเราถูกไหม ซึ่งถ้าเป็นดิฉันนะฉันจะพูดเพิ่มเติมเลยว่า ดีแล้วที่เลิกกับมันน่ะ คนดีๆอย่างแกไม่เหมาะกับคนเลวๆอย่างมัน
เฮ้อทำไมต้องชี้นิ้วมาทางนี้ด้วยครับ
เอาเหรอ มันเป็นทิศทาง จริงๆจริงๆหรือตะโกนบอกไปเลย เลิกกับแฟนเก่าไป คิวต่อไปค่ะเงี้ย บอกเพื่อนไป ก็มันไม่ใช่ไงเว้ยเข้าใจป่ะไอคนที่ผ่านมามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นการเร่งให้เราได้เจอคนที่ใช่ให้เร็วมากขึ้นไง จริงไหม ในเมื่อมันไม่ใช่มันไม่ใช่จะทนอยู่กับมันไปทำไม หรืออะไรรู้ป่ะถ้าเราเห็นเพื่อนเราดีอยู่แล้วนะและไอ้ผู้ชายก็ไม่ดีนะแล้วมันทิ้งกันไปหรืออะไรอย่างนั้นนะบอกก็ดีแล้วไง คนดีๆอย่างแกจะไปทนกับคนเลวๆอย่างนั้นทำไมและที่สำคัญคนดีๆอย่างแกก็ไม่ควรได้รับการปฏิบัติจากคนเลวๆแบบนั้น อ่ะต่อ ถ้าเจอเรื่องเลวร้ายในชีวิตนะมันจะเป็นเรื่องเลวร้ายโชคร้ายเซ็งซวยหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตบอกไปเลยบอกว่าอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิต เข้าใจไหมชีวิตคนเราอ่ะมีเงินซื้อไม่ได้นะประสบการณ์อ่ะอย่างน้อยทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิตมันต้องมีเรื่องราวคนเรามันต้องมีภูมิต้านทานไม่ใช่ชีวิตโลกสวยเจออะไรดีไปหมดถูกไหมอ่ะต่อไป คือถ้าเพื่อนตกงานถ้าเรารู้เพื่อนเรามีคนมีความสามารถไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวล เราก็เห็นอยู่งานมีตั้งเยอะแยะมากมายยังไงก็หางานได้ หรือ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะชี้อีกช่องหนึ่ง มันอาจจะเป็นเวลาแล้วหรือเปล่าให้เราได้มาคิดทบทวนตัวเองว่าเฮ้ย แกทำอะไรได้มากกว่างานที่แกเคยทำป่ะ บางทีแกในความสามารถของแกนะเท่าที่ฉันเห็นนะแกเป็นคนอย่างนี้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 นะแกทำได้มากกว่านี้อีกว่ะ ต่อไป สำหรับคนที่หมดหวังนะนั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่บ้านเบื่อเซ็งวันๆนั่งบนเบื่อไม่รู้จะทำอะไรนู่นนี่นั่น บอกเพื่อนเลยเฮ้ย รู้จักทำอะไรใหม่ๆบ้างไหมเจอคนใหม่ๆบ้างไหมชีวิตมันจะได้ดีขึ้นเพราะถ้าตราบใดเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมตลอดเวลาเบื่อเซ็งกินข้าวร้านเดิมไปเจอคนเดิมๆทำอะไรเดิมๆชีวิตเราจะเจออะไรใหม่ๆอ่ะ บางทีมันต้องแบบเปลี่ยนทางกลับบ้านบ้างเฮ้ยเปลี่ยนที่กินข้าวบ้างเฮ้ยหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำอะไรยากๆบ้างสิว่าเฮ้ยไม่ใช่แบบหลับตาเดินไปรู้ละเดี๋ยวต้องเดินมาทางนี้เดี๋ยวต้องเลี้ยวมาทางนี้ ไม่มีอะไรท้าทายไง ชีวิตมันก็ต้องเจอแต่เรื่องเดิมๆแต่ถ้าคุณอยากมีอะไรแปลกใหม่แล้วมีอะไรดีขึ้นกับชีวิตคุณก็ต้องทำสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตบ้าง กล้าที่จะทำ นึกออกไหมมันจะได้ผลดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้อะแต่อย่างน้อยคุณได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย นี่มันเป็นอย่างนี้ คำปลอบใจเหล่านี้นะคะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคุณอาจจะไปปรับใช้กับตัวคุณปรับใช้กับเพื่อนคุณแต่อย่างน้อยๆอย่างหนึ่งเลย ถึงแม้คุณจะพูดไม่เป็นถึงคุณจะพูดไม่เก่งอาจจะมีคำพูดสวยๆอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าวันหนึ่งเพื่อนต้องการคุณ อย่าลืมอยู่ข้างๆเขานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ